นี่คือบุญช่วย บุญช่วยเป็นคนง่ายๆ ชีวิตของบุญช่วยก็เหมือนทุกวัน อาบน้ำ แต่งตัวเตรียมไปมหาลัย และวันนี้
ขึ้นกับหนุ่มคนนี้หน่อยนะคะซิ่งมอเตอร์ไซค์เข้าโค้งมาแล้วไม่ใส่หมวกกันน็อก
บุญช่วยก็ต้องไปสอบ แต่วันนี้กลับต่างออกไป
เกิดเสียหลักแล้วดูค่ะปึ้ง
จะเป็นวันที่พลิกชีวิตเขาไปตลอดกาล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  อ้าว เหมือนเดิม
ดูคลิปเป็นข่าวที่ปทุมธานีกับ
ชีวิตของบุญช่วยก็เหมือนทุกวัน
เสานี้เลย
เข้าไปกันนะ
เสาไฟฟ้าค่ะ
แต่
เสาไฟฟ้า
เสานี้เลย แล้วหยุดตึ๊ก
ก็เหมือนเดิม นั่นไง
คุณผู้ชมมาดูคลิปเป็นข่าวที่ปทุมธานีกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับหนุ่มคนนี้หน่อยนะคะ ซิ่งมอเตอร์ไซค์เข้าโค้งมาแล้วไม่ใส่หมวกกันน็อก
โอ้
เกิดเสียหลักแล้วดูค่ะ ปึ้ง
อุ้ยโดนอะไรเข้าไปคะน่ะ
เสาไฟฟ้าค่ะ
เสา
ลองดูไหม ไม่เสียหาย
แล้วหยุดตึ๊กตรงนี้เลย
เพื่อความปลอดภัย ใส่เถอะไม่เสียหายจาก สสส.